สวัสดีครับวันนี้ก็
สวัสดีครั บ
กลับมาเจอพวกเราอีกัแล้วนะครับ
คร บ
แก๊งเด็กหัดดูบอล เย้
Yeah
ก็วันนี้
Energy Energy
อ่อมเลย อ่อม
ไหนเลย
ยาออมยาออม
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ฉันไปเจอเจ้าป่า
เอ้ยไม่ใช่ วันหนึ่งฉันโดนเจ้าป่า
เดินเข้าป่าเล่นในบ้านด้วย
เออ ซึมเลย
ก็ วันนี้อยู่ในรายการเด็กหัดคิดนะครับ วิเคราะห์หลังเกมนะ วันนี้เรามาอยู่ที่หลังเกมของ Nottingham Forest นะครับ เปิด The City Ground ต้อนรับการมาเยือนของไอ้เรือใบสีฟ้า Manchester City นะ ก็ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ก็คงรู้ผลสกอร์กันแล้วเนาะ ก็ตามนั้นเลยนะครับ จากเรือใบเป็นเรือแจวแล้ว ตอนนี้ <laughs> โดนเลย
หนักมากแล้วหนัก
โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เอ้ทุกทุกคลิปเลยมุกนี้
เสียเวลานะ เป็น signature เป็น signature
คือเจอเอเจอไป
โอเคโอเค
เราก็ไปเรื่องของเรากันเลยดีกว่าวันนี้ ก็เรามา
ครับผม
พูดถึงเกมกันเลยดีกว่านะ ขอเริ่มจากสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะที่ลงในวันนี้นะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะพี่ภูว่าไงบ้างครับ
ได้เลยฮะ เจ้าบ้านเนี่ยมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะ ผมชอบมากเลยแผนนี้เอ่อประตูเนี่ยเป็นแมตต์เซลนะครับสองเซนเตอร์เนี่ยก็เป็นมูริโลยืนคู่กับเอ่อมิเลนโควิชนะครับ ซ้ายเนี่ยเป็นวิลเลียมนะครับ ขวาเนี่ยเป็นโอลาไอน่านะครับเอ่อสองกองกลางตัวรับเนี่ยเป็นเอนเดอร์สันยืนคู่กับโดมิเกสนะครับ แล้วก็สามตัวบนเนี่ยกองกลางตัวรุกเนี่ยเป็นกิฟไว้เนาะโหเล่นดีมากวันนี้นะครับ ทางขวาเอเลนกาเนาะและทางซ้ายคาร์ลบัสซันโอดอยนะครับผมเออเดอะของเชลซีนะฮะและหน้าเป้าครับ ชื่อไม้แต่ไม่ได้แข็งเหมือนไม้นะฮะคิดวูดครับผม ใช่ อันนี้ตัวจริงของฟอเรสต์ประมาณนี้ สำรองที่น่าสนใจก็จะเป็นอาวานิยี่เนาะโมราต้าประมาณนี้ใช่ครับ ตัวเจ็บของฟอเรสต์นะครับ โอ้มีน้อยมากเลยนะครับ มีแค่คาร์ลอสมิเกลเท่านั้นเอง ใช่ที่เหลือพร้อมหมดเลยครับผม
โอเค ทางด้านของ Forest ก็ประมาณนี้เนาะ ก็แล้วทางด้านของผู้มาเยือนล่ะ พี่แท็กเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้นะครับเป๊ปก็เลือกจัดมาในแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะโดยมี rotation จากนัดที่แล้วนะครับก็สิบเอ็ดตัวจริงเริ่มจากผู้รักษาประตูก็เป็นเอเดสันหลังสี่ตัวเนี่ยเป็นคู่เซนเตอร์เป็นโรเบนดิอาร์สคู่กับคูซานอฟนะครับทางขวาเป็นมาดูสนูเนสแล้วก็ทางซ้ายเป็นยอสโกกวาดิโอกลางรับคนเดียวนะครับเป็นนิโก้กอนซาเลสครับส่วนมิดฟิลด์สี่ตัววันนี้ใช้เป็นเดนเพย์เมเกอร์แล้วก็ยืนคู่กับทางด้านเปโรซิลวานะครับทางขวาเป็นซาวินโยทางซ้ายเป็นโดกูหน้าเป้าก็ตามคาดเออร์ลิงเบราฮาแลนด์เหมือนเดิมนะครับส่วนสำรองวันนี้เนี่ยคนที่หลุดไปตามคาดเหมือนที่เราพูดไปก่อนเกมก็จะมีจอห์นสโตนอาคันจี้อาเก้โรดรีแล้วก็ออสการ์บ๊อบครับสำรองก็จะมีกุโดกันกิริสวิตอเอสออเตกามาโมสเดบอยโควาซิสโกลูวิสนะครับก็สำรองเดิมๆทั่วไปหน้าเดิมๆที่เราเห็นก็ประมาณนี้สำหรับฝั่งซิตี้นะครับ
ก็ตามคาดเหมือนที่เราได้คุยกันไว้ก่อนเกมเนาะ พี่แท็กเนาะ ที่เราได้คุยกันเอาไว้
ใช่ครับ
ก็ไม่มีอะไรแบบผิดโผมากนะ ตามที่เราคาดการณ์กันไว้เลย ก็มาพูดถึงหัวใจของวันนี้ดีกว่า เรื่องสำคัญของเรา รูปเกม โอ้โห เหมือนที่คุยกันไว้เลย ไม่ผิดจากเลยที่คุยกันไว้ เป็นยังไงบ้างครับ เริ่มจากเจ้าบ้านดีกว่าพี่ภูเป็นไงบ้าง
โอเคเอ่อในมุมของฟอเรสต์เนาะแต่จริงไม่ได้เป็นแฟนฟอเรสต์หรอก แต่ว่าเราก็ดูในมุมที่ว่าเราก็ไม่ได้เชียร์แมนซิตี้ก็ดูในมุมฟอเรสต์นั่นแหละ คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยรูปเกมมันมันก็เหมือนกับที่คิดไว้ก็คือว่าแมนซีก็โถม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 ส่วนฟอเรสต์เขาก็รับรับดีเขาก็อยู่แล้วก็รอสวนจังหวะแบบโป้งโป้งโป้งเข้าไปอะไรเงี้ยแล้ววันเนี้ยมันมันได้เพราะว่าเออเกมรับของฟอเรสต์เนี่ยโหผมผมพูดตรงนะว่าฟอเรสต์เล่นแบบผมชอบมากเลยเออผมผมชอบฟอเรสต์วันเนี้ยมาก แล้วก็นึกถึงเชลซียุคน้ามูแบบสองพันสิบสี่อะไรเงี้ยเออที่แบบอยู่หน้ากรอบเขตโทษที่มันแน่นๆแล้วคุณแบบถ้าคุณต่อบอลอยู่ข้างหน้าคุณทำอะไรไม่ได้หรอกแถมคุณอ่ะยังต้องมาโพงอีกว่าปีกซ้ายขวาเขาพาบอลเลี้ยงทำเองกินเองได้หมดเลยอ่ะทั้งโอดอยทั้งเอเลงกาอะไรเงี้ยมันดูด้วยความแบบกลัวแมนซีไหมกลัวนะแต่ว่ามันดูด้วยความสบายใจว่าต่อให้เราโดนเราก็น่าจะได้จากเกมสวนกลับไม่หนึ่งก็สองอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราดูด้วยความรู้สึกนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเกมยิ่งพอได้หนึ่งศูนย์แล้วเนี่ยซึ่งจริงๆประตูหนึ่งศูนย์เนี่ยก็โอเคโอดอยเขาเขาก็ยิงแล้วก็ก็คมมาแหละเออก็ใช้โอกาสไม่เปลืองแต่ก็ต้องชมกิฟไว้ด้วยว่าโหจ่ายแบบมันมัน key pass เลยใช้ว่า key pass เลยก็ได้เออการการจ่ายแบบนั้นเนาะนึกถึงแบบเด็กเก่าอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีเนาะอย่างเชสฟาเบกัสการเปิดบอลอย่างเงี้ยเออมันมันดูมันดูใช้ใช้การเข้าทำที่น้อยแต่แต่ว่าได้ผลเออผมผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับวิธีการนี้ของฟอเรสต์แล้วก็รู้สึกว่าอีกอย่างหนึ่งคือขอชมไล่หน้านะเพราะว่าคือส่วนหนึ่งที่เกมริมเส้นของของแมนซีทางฝั่งโดกูมันมันเล่นไม่ออกเลยอ่ะมันมันดูมันดูเข้าไปข้างในไม่ได้อ่ะเพราะว่าโอล่าไอน่าโหเขาเร็วจริงเออผมผมชอบนะเขาขยันแล้วก็รู้สึกว่าต่อให้คุณจะเสียเหลี่ยมหรืออะไรอ่ะแต่การที่พอคุณเสียเหลี่ยมปุ๊บคุณวิ่งกลับมาแล้วมันทันอ่ะแล้วมัน cover เพื่อนได้อันนั้นอ่ะมันคือมันคือแสดงให้เห็นว่ายังไงเกมรับอยู่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็จะไม่ไม่ถ่ายบอลไปตรงไหนได้ยากนึกออกปะเออคือคือคือเขาอ่ะก็จะ
อืม
cover เพื่อนได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออผมมองว่านักเตะที่ขยันน่ะมันมันมีประโยชน์มากกว่านักเตะที่แบบเหลี่ยมดีแต่ว่าไม่เร็วอะไรอย่างเงี้ยใช่ส่วนคนอื่นก็ก็ดีไปหมดเลยครับโดยเฉพาะแมตต์เซลเนาะเออประตูอ่ะอืมเขาไม่ได้มีลูกหวือหวาแต่ว่าจังหวะที่เขาต้องออกมาเก็บบอลจังหวะที่เขาต้องถ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ยเขา perfect หมดเลยวันเนี้ยใช่ข้อผิดพลาดแทบไม่มีเลยใช่แล้วผมก็รู้สึกว่าผู้รักษาประตูมันไม่จำเป็นต้องใช้เท้าดีหรอกดูแมตต์เซลเป็นตัวอย่างว่าเขาเองอ่ะแค่จังหวะที่ควรทำให้ได้แล้วเขาทำได้มันก็ทำให้เกมอ่ะ smooth แล้วก็ไปต่อแล้วก็ทำตามแผนที่นูโน่วางเอาไว้ครับผมก็คือถือว่าฟอเรสต์วันนี้เล่นในแบบที่ผมชอบมากครับแล้วก็แฟนฟอเรสต์ไม่รู้มีไหมแต่ผมไม่ใช่แฟนฟอเรสต์แต่ผมรู้สึกว่าผมโคตรฟินเลย <laughs> เออเห็นฟอเรสต์เล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
อืม
ในมุมฟอเรสต์ใช่ครับ
ก็ประมาณนั้นนะอืม ก็เข้าใจอยู่นะที่พี่ภูอธิบาย เพราะว่าคิดว่าวันนี้ Forest อะ คือส่วนตัววันนี้ผมไม่ได้ดูเต็มเกมนะครับ แต่ว่า
อืม
ดูจากผลสกอร์แล้วก็ดูจากเรตติ้งเนี่ย น่าจะพอเดาได้แล้วแหละว่า Forest คงเล่นในรูปเกมของตัวเองได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะ
ครบวงจร
อืม คิดว่าไม่น่าแบบมีอะไรที่แบบผิดโผจากที่เราพูดไว้ในคลิปก่อนเกมละกันเนาะ ก็มาฝั่งผู้มาเยือนบ้างดีกว่าวันนี้ โอ้โห น่าผิดหวัง เป็นไงบ้างครับพี่แท็ก
โอเคก็สำหรับฝั่งซิตี้นะครับวันนี้เนี่ยจากที่ผมได้วิเคราะห์ไปในช่วงก่อนเกมนะพอเห็น line up เนี่ยก็แอบตังหงิดใจนิดนึงที่เป๊ปเนี่ยไม่เลือกคนที่ได้พักไปอย่างโอมามามูชลงลงก่อนทางด้านโฟเดนที่แบบช่วงนี้ก็ฟอร์มไม่ดีหรือทางด้านเบรนาโดก็ตามที่ไม่ได้แบบเอามามูชหรือว่าเป็น เค ดี บี ลงมาก็ตามนะผมคิดว่าสองคนเนี้ยคนใดคนหนึ่งก็ได้ควรจะได้ออกสตาร์ทมากกว่าเพราะว่าเวลาพักก็เยอะกว่าเขามีมีช่วงที่แบบนัดที่แล้วต่อให้ได้ลงมาครึ่งหลังก็ตามทั้ง เค ดี บี ก็นัดนี้เนี่ยควรจะได้ออกสตาร์ทมากกว่าสองคนนี้นะที่แบบฟอร์มช่วงหลังก็ดู drop ลงไปนะครับก็รูปเกมวันนี้เนี่ยเริ่มมาตี้ก็ตามคาดครับพยายามโหมบุกเอาประตูมาก่อนนะโดยมีจังหวะหนึ่งจากที่ฟอเรสต์นี่แหละพลาดนะครับเป็นจังหวะที่คริสวูดเนี่ยเหมือนจะพยายามเคลียร์บอลนะแต่ว่าช้าแล้วก็เหมือนแบบเตะลมแล้วเป็นฮาแลนด์เนี่ยฉกไปได้แล้วก็ยิงแต่ว่าลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบก็หลุดออกไปแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่เนโกคอนซาเลสนะครับได้ยิงไกลลูกนี้ชนเสาผมว่าในครึ่งแรกโอกาสที่ได้ลุ้นของซิตี้มีแค่นี้เลยนะส่วนมากซิตี้ในครึ่งแรกเนี่ยจะพยายามจะเข้าทำทางฝั่งปีกมากกว่าโดยให้โฟเดนแล้วก็เบราโดเนี่ยพยายามถ่ายบอลออกข้างมากจนเกินไปด้วยซ้ำเพราะว่าเราเห็นวันนี้โอ้โหต้องชมทางด้านโนโน่เลยที่เลือกโอลาไอน่าเนี่ยมาปิดโดกูเรียกว่าทำการบ้านมาดีมากเพราะว่าวันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าโดกูเนี่ยเล่นยากแล้วก็เล่นแทบไม่ออกเลย
เออแทบไม่ออกเลย
อืม ใช่เพราะว่าปกติเนี่ยที่เราเห็นโดกูต่อให้เขาจะไม่ได้หวือหวาในการเลือกไม่ได้หวือหวาในเรื่องของการทำประตูก็ตามเนี่ยแต่ว่าทุกครั้งที่เขาได้เลี้ยงแล้วก็ได้อยู่ตรงริมเส้นเนี่ยจุดเด่นของเขาคือการเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้เนาะอย่างที่เรารู้แต่ว่านัดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเล่นไม่ได้เลยแล้วก็เราก็จะเห็นว่าซิตี้เนี่ยมีมิติเดียวเลยในครึ่งแรกคืออ่าถ่ายออกข้างถ่ายออกข้างตรงกลางไม่มี
อืม
Impact อะไรต่อเกมเลยนะวันนี้ทั้งเบรโดแล้วก็โฟเดนผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเป๊ปถึงเลือกเอาเบรโดจนจบเกมนะเก็บเขาไว้ทำไมก็ไม่รู้อันนี้ก็ไม่เข้าใจเลยท้อมากฮาแลนด์ก็
เฮ้ยอย่าเพิ่งท้อ <laughs> ต่อก่อนต่อก่อน
ฮาแลนด์ก็หายวันนี้ดูจากเรตติ้งบางคนอาจจะไม่ได้ดูเกมมาดูเรตติ้งฮาแลนด์ไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าในเกมเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจังหวะจังหวะเริ่มเกมจังหวะต้นเกมที่เขาได้โอกาสยิงแล้วก็หลุดกรอบออกไปเนี่ยคือคือเอาเอาจริงฮาแลนด์เนี่ยเหมือนเหมือนที่ผมดูนะเหมือนเขาพยายามหาจังหวะในการหาช่องอยู่เหมือนกันแต่ว่าคือปัญหาหลักๆของซิตี้ตอนนี้เนี่ยคือเกมตรงกลางมันดู
ใช่
drop ลงไปมากเลยนะอย่างเช่นนัดนี้เนี่ยทั้งคู่โฟเดนและ เบรนาโดเนี่ยวันนี้ผมอาจจะพูดถึงสองคนนี้เยอะหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นปัญหาจริงๆนะ คู่นี้ทั้งคู่เบรนาโดแล้วก็โฟเดนเนี่ยคือนอกจากเขาจะฟอร์ม
อืม
drop แล้วเนี่ยเหมือนสิ่งที่เขาพยายามจะทำเนี่ยความกล้าเล่นมันมันมันน้อยลง ผมก็ไม่รู้ว่าด้วยสภาพจิตใจหรือว่าอะไรก็ตามนะแต่คนหนึ่งที่ผมคิดว่าหมดแล้วเนี่ยคือเบรนาโดซิลวาเพราะว่าอย่าลืมอย่าลืมว่านัดนี้เนี่ยเป๊ปเนี่ยพยายามจะครองบอลจะเป็นส่วนใหญ่ พยายามจะเก็บบอลไว้แล้วก็ครองบอลหาจังหวะที่มันชัวร์ๆแล้วก็ออกปีกแล้วก็พยายามหาจังหวะกลับเข้ามาตรงกลางเพื่อให้ฟอเรสต์เนี่ยมีมีมีตัวหนึ่งที่จะให้เขาเนี่ยจ่ายไปให้ฮาแลนด์เนี่ยทำประตูให้ได้
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เป๊ปต้องการนะ แต่ผมคิดว่าต่อให้เขาเนี่ยจะออกปีกแล้วก็ให้เบรนาโดเนี่ยเป็นตัวบอลหรือว่าเป็นตัวสลับโฟเดนให้บางจังหวะเนี่ยไปอยู่ปีกบ้าง เล่นเล่นเป็นตัวเป็นตัวฟรีบ้างเนี่ย ผมคิดว่าทำไมถึงไม่เอาแบบทางด้านโอมามูชมา ซึ่งตรงนี้อาจจะมีประโยชน์มากกว่านะ
อืม
เพราะว่าเบรนาโดเนี่ยเขาช้าแล้วคือมันมันเลยจุด
อืม
peak ไปแล้วเนาะทางด้านเบรนาโดเนี่ยส่วนส่วนทางด้านโฟเดนมันก็เราเห็นอยู่แล้วแหละว่าเขาเนี่ยเล่นไม่ได้เลยตรงกลางพยายามจะเป็น playmaker เนาะวันนี้
อืม
แต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยครึ่งหลังมานี่ก็ยิ่งก็ยิ่งหนักจนอ่ะมีเปลี่ยนออกไปก็จริงแต่ว่ารูปแบบมิติการทำมันก็ยังเหมือนเดิมมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเนาะในเกมนี้ แล้วก็จนแล้วจนรอดก็มาโดนฟอเรสต์ยิงขึ้นนำไป หนึ่งศูนย์ นะครับอ่ะก่อนจะยิงขึ้นนำก็มีจังหวะหนึ่งนะที่โอดอยเนี่ยเลี้ยงตัดเข้าเข้ามาข้างในแล้วก็ยิงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเอลิสันเซฟแล้วก็บอลไปชนเสาออกไปนะคือสิ่งที่ซิตี้มีปัญหาแล้วก็ทำให้เสียประตูในนัดนี้เนี่ยผมว่ามันคือเกมเกมรับแล้วก็การโดนสวนกลับที่แบบโหมันคุณภาพจริงๆนะนัดนี้การสวนกลับของฟอเรสต์ผมผมว่าส่วนหนึ่งต้องให้เครดิตนูโน่ด้วยนะที่วันนี้เขาเล่นเกมรับได้ดีมากๆแล้วก็ตรงกลางเขาเนี่ยโอ้โห
อืม
perfect กิฟไว้เนี่ยวันนี้เล่นดีจริงๆนะครับถ้าถ้าใครดูเต็มเกมก็จะรู้ว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะกิฟไว้วันนี้เนี่ยการสร้างสรรค์เกมเนาะต่อให้วันนี้ไม่มีคริสวูดแต่ว่า <laughs> ก็มีโอดอยอยู่ดีนะวันนี้ เริ่มมาจากกิฟไว้คนนี้เลยอย่างที่พี่ภูพูดไปนะครับเปิดสวยจริงๆนะ key pass จังหวะเดียวให้เพื่อนเล่นที่เหลือคือแบบความสามารถเฉพาะตัวของโอดอยเลยแล้วว่าจะทำได้หรือเปล่าแล้วก็ทำได้จริงๆยิงยัดเข้าไปเสาแรกแต่ส่วนตัวผมแฟนซิตี้เนี่ยคือผมเห็นเอเดสันเนี่ยเขาปิดเสาแรกอยู่แล้วนะแต่ว่าคือเหมือนความผิดครึ่งหนึ่งผมผมก็คิดว่าเอเดสันเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะเซฟได้นะเพราะว่าตัวเขาก็ยืนไปกัน
กิริยาเขาช้าไปหน่อย
กันเสาแรกแล้วอะนะผมอะแต่ก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเครดิตของโอดอยที่ก็ถือว่ายิงดียิงได้มุม
อืม
แล้วก็เป็นสกอร์เดียวของเกมนี้นะครับที่เกิดขึ้นซิตี้เนี่ยจากสถิติเนี่ยเกมนี้ยิงไปสิบสี่ครั้งแต่ว่าเข้ากรอบไปแค่สามนะส่วนฟอเรสต์เนี่ยยิงไปเก้าเข้ากรอบสี่เป็นหนึ่งประตูมันทำให้เราเห็นว่า รูปแบบเดิมที่เป๊ปพยายามจะทำรูปแบบ อ่า เกมเข้าทำหรือว่าการครองบอลอะไรก็ตามเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้ความส่วนความเห็นส่วนตัวของผมนะ คือคุณได้พักมาก็เยอะจากเกมที่ชนะพีมัดมา ทำไมถึงไม่แบบจัดเต็มไปเลยตัวจริง เพราะว่าอย่าลืมว่านัดนี้เนี่ยคุณเจอฟอเรสต์ที่อันดับตารางคะแนนเนี่ยเขาสูงกว่าเราด้วยซ้ำนะ อยู่ที่สามแต้มอาจจะไม่ห่างกันอยู่แต้มนึง แต่ว่านัดนี้เนี่ยมันควรชนะให้ได้ เพราะว่าอ่ะถ้าถ้าแพ้อ่ะอย่างที่เรารู้เชลซีมันพรุ่งนี้ก็แข่งและมีโอกาสขึ้นมาท็อปโฟร์ซิตี้ก็มีโอกาสหล่นมาอันดับห้าไบรตันก็ไล่ขึ้นมา อันนี้ผมผมก็เลยมองว่าเป๊ปเนี่ยค่อนข้างจัดตัวอินดี้ไปหน่อย แล้วก็ปัญหาเดิมๆคือการเข้าทำมันมีแค่มิติเดียว แล้วก็คู่แข่งเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้ทางหมดแล้วว่าวิธีเล่นของเป๊ปเนี่ยมันต้องแก้เกมยังไง อีกหนึ่งจุดที่เห็นความแตกต่างในเกมนี้คือปีกของซิตี้แล้วก็ปีกของนอตติงแฮมนะที่สร้างความอันตรายได้แบบโอ้โห เราเห็นภาพเลยอะโอดอยกับเอเลนก้าวันนี้กับซาวินโญ่กับโดกูวันนี้นะ มันค่อนข้างแตกต่างชัดเจนเลยทีเดียว คือเกมสวนกลับเนี่ยอ่ะพูดถึงกองหลังนะ เกมสวนกลับเนี่ย วันนี้เนี่ยผมให้คูซานอฟเด่นสุดเลยที่เหลือเนี่ยโห ก็รับสภาพไปเนาะ ไปดูวันนี้ก็อ่ะอย่างที่เรารู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้มาสักพักแหละ คือเกมรับเนี่ยเขาจะมีปัญหาเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเขามาเล่นเป็นแบ็คที่แบบเติมเข้ามาบุกบ่อยเนาะ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยจะหลุดตำแหน่งไปซะบ่อย แล้วก็มี
อืม
จังหวะที่เขาพลาดการหลุดตำแหน่งเนี่ยเยอะ โดยรวมก็แผงหลังซิตี้วันนี้ก็ยังไม่ดีนะโดยผมให้คูซานอฟเนี่ยเป็นคนเดียวเลยในฝั่งซิตี้วันนี้ที่โอเคยังถ้าไม่มีเขาเนี่ยผมว่าโดนเยอะกว่านี้นะวันนี้เนี่ยสำหรับคูซานอฟก็ยังเป็นคนหนึ่งที่เราพูดถึงต่อเนื่องก็คือโอเคเขายังช่วยซิตี้ได้หลายจังหวะ
อืม อืม
แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเราจะภูมิใจในเกมนี้ก็คือคูซานอฟเนี่ยแหละ อาจจะมี potential แล้วก็สามารถพัฒนาได้อีกเยอะนะครับ โดยรวมวันนี้ผมว่าผมก็ยังทำใจได้แหละ เพราะว่า <laughs> ก็อาเจอพอลิสมันไม่ได้ง่ายอยู่แล้วเนาะ คือโดนตัวเดียวกับลิเวอร์พูลเลย <laughs> หนึ่งศูนย์เหมือนกันดิ
เหมือนกันเป๊ะ
ผมก็ ผมก็รู้แหละว่าเขาแบบเออมีความอันตรายอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วแล้วแบบเหมือนที่วิเคราะห์ก่อนเกมไปว่าซิตี้เนี่ยไม่ง่ายแน่นอนที่จะมาเจอฟอเรสต์นัดนี้นะครับ แล้วก็เป็นตามคาดจริงๆ แต่ว่าอาจจะมีแบบผิดหวังนิดหน่อยตรงที่แบบเออจัดตัวไม่ค่อยแบบน่าพอใจ แล้วก็มีอะไรขัดใจอยู่นิดๆหน่อยๆ แบบมันจุกจิกนะ ทั้งเรื่องอ่ะจัดตัวแล้วก็พยายามจะครองเกมทั้งที่ควรจะหาจังหวะเข้าทำหลากหลายมากกว่านี้ไหม แต่ว่าก็ไม่ทำพยายามเล่นในรูปแบบของตัวเอง
อืม
แล้วก็กลายเป็นรองไปนะ ต่อให้จะมีโอกาสยิงเยอะก็ตาม แต่ว่ามันมักจะโดนสวนโป้งเดียวจบ แล้วก็ปิดปิดประตูตอกฝาโลงให้ซิตี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย ก็จบเกมไปครับวันนี้สำหรับแฟนซิตี้ก็จริงๆก็เตรียมใจมาแล้ว จบครึ่งแรกนี้ก็
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
นี่ขนาดเตรียมใจมาแล้วนะ ขนาดเตรียมใจมาแล้ว
<laughs> โอ้โหต้องมาเห็นหลังเกมนะ <laughs> ดีนะวันนี้อัดตอนตีหนึ่งแล้ว
<chuckles> ถ้าหลังเกมน่าจะแบบก่อยเลยอะ อัดหลังเกมปุ๊บน่าจะก่อยเลย
ได้ก็โอเคก็ต้องสู้กันต่อไปนะสำหรับเด็กเรือนะครับวันนี้เนี่ยเกมอาจจะดูไม่ใช่วันที่ดีซะทีเดียวแต่ว่าอ่ะพูดถึงหลังเกมหน่อยเป๊ปก็บอกว่าอ่ะยังเหลือสิบเกมเนาะก็ให้เราโฟกัสกันนัดต่อนัดกันดีกว่าแล้วแล้วตอนนี้เราก็เหลืออยู่อีกหนึ่งถ้วยก็คือ
ไม่ใช่วันที่ดี
เอฟ เอ Cup นะครับ
อืม
ก็ในลีกก็ลุ้น top four ให้เต็มที่แล้วกันแล้วก็หวังว่านัดหน้าเนี่ยซิตี้จะเล่นได้ดีกว่านี้แล้วกันขอขอจัดตัวให้แบบตรงตามแฟนบอลหน่อยแล้วกันนะเป๊ปนะโอเค
<chuckles> ถือว่าแท็กขอร้องนะถือว่าแท็กขอร้อง
จริงครับถือว่าขอร้องจริงอ่ะมีเด็กมี
เสริมพี่แท็กอีกนิดนึงอะ
อ่ะ
เออ
ได้ได้
คือเมื่อกี้เราฟังมุมแบบไม่ไม่ค่อยดีเนาะแบบว่าเออบ่นๆไปนิดนึงแต่อยากจะบอกแมนซีเปิดแฟนแมนซีสองเรื่องว่ามุมที่ดีก็คือวันนี้ที่ผมเห็นอะผมเห็นอย่างน้อยเด็กใหม่อะเด็กที่แบบคือช่วงนี้แมนซีมันต้องถ่ายเลือดเนาะเออมันต้องแบบอยู่ในช่วงที่แบบคนเก่าๆก็ต้องทยอยต้องไปได้แล้วอะคนใหม่ๆอะก็เริ่มเข้ามาแล้วอย่างกูซานอฟซาวินโยใช่ไหมแล้วก็เออเจ้ากลางเอ่อกลางรับอะกอนซาเลสใช่ไหมเอ่ออะไรอย่างเงี้ยรวมถึงโดกูแล้วก็ฮาแลนด์เองก็ก็ก็คือคนที่ใหม่เนาะเป็นเลือดใหม่คือผมมองว่าวันเนี้ยเราเห็นว่าเลือดใหม่เขาเขาดูดีนะสำหรับผมนะผมมองว่าวันเนี้ยเลือดใหม่อ่ะดูดีเลยแต่เลือดเก่าๆแม้แต่เดอะบอยที่ถูกเปลี่ยนลงมาอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบร์นาโดซิลวาที่พี่แท็กพูดไปแล้วอ่ะเขาเขาไม่ไม่
ใช่ อืม อืม
work อ่ะคืออย่างเดอะบอยเนี่ยไม่ได้ลงมาเปลี่ยนเกมอะไรเลยเออสำหรับผมนะผมไม่ได้รู้สึกเลยว่าว่ามีเดอะบอยแล้วมันเหมือนแบบเดอะบอยยุคแบบยุคเบลเยียมอ่ะยุคพาทีมชาติเบลเยียมไปสู่รอบรองอ่ะนึกออกปะเออมันมันมันคนละร่างกันแล้วแล้วแล้วผมถ้าผมเป็นแมนแฟนแมนซีนะผมจะบอกว่าเฮ้ยคุณไปเหอะเอาสล็อตตรงเนี้ยไว้ให้ไว้ให้นักเตะคนอื่นดีกว่าที่แบบเขาพร้อมที่จะแบบขับเคลื่อนทีมมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่จุดจุดดีใจจุดแรกก็คือ
อืม อ่า
เลือดใหม่แมนซีวันเนี้ยมันเห็นผลว่ามันดูดีนะสำหรับอนาคตใช่แล้วก็คือเราอย่าเพิ่งโทษตัวเองเยอะเพราะวันเนี้ยคู่แข่งอ่ะเขาดีมากเออเพราะว่าผมผมดูในมุมฟอเรสต์อ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเป็นเชลซีผมไปเจออ่ะผมว่าน่าจะโดนมากกว่าหนึ่งนึกออกปะ
อืมอืม
<laughs> ผมพูดตรงนะผมว่าน่าจะโดนสามอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเฮ้ยทำไมโอดอยนี่คือร่างแบบร่างที่มีข่าวกับบาเยิร์นเลยตัวเนี้ย
อ่า
นี่คือของจริงแล้วเอเลนก้าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขาเขาเงียบนะคือเขาเล่นดีเพียงแต่ว่าเขาไม่มี assist แล้วก็ไม่มีประตูแค่นั้นเองทีทูดก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมที่สำคัญคือนูโน่เนี่ยเขาเขารู้อยู่แล้วว่าว่าแมนซีจะมาแบบไหนเออแล้วแล้วเขาเขาแค่บอกว่ามึงก็ทำแบบนี้มึงก็ทำแบบนี้ไปแล้ววันนี้เขาทำได้ดีไม่มีที่ติแค่นั้นเองใช่ผมผมยังมองว่าเราต้องชมคู่แข่งซะซะเยอะให้มันเยอะเออนึกออกปะมันจะได้แบบเศร้าเยอะอันนี้อันนี้คือสองจุดที่
ใช่ใช่ อืม อืม
อืม ๆ
ผมบอกแฟนแมนซีใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่ผมกระดีกระดาก็เพราะว่า top four ลุ้นยาวๆหน่อยนะน้อง
อือฮึ โอเค ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์
ครับ
กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย
ครับ
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
Yeah.
เด็กหัดดูบอลนะ
แล้ว
ครับผม
แล้วก็ถ้าใครมี
ก็
แล้วก็ถ้าใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะข้างล่าง
อืม มาคุยกับพี่แท็กหน่อย
ใช่
พี่แท็กบอกไม่ไหวแล้ว
จริงจริงเด็กเรียนมาคุยกันหน่อยนะ
<chuckles> เหนื่อย เหนื่อยใจเด็กเรือคุยกันทีไม่ไหวแล้วครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราต่อไปด้วยนะครับ
ครับ
จะพยายามสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปเรื่อยๆนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบ
ได้
บ๊าย
ครับ
าย
บาย